สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลล์สายชนอยู่ที่งาน Big Motor อร l เ2ล2 3นะคะจัดที่ไบเทกบางนางานเริ่มต้นที่วันที่1 5เอ้ย2่ 25. ขออภัยลืมวันวันที่25สิงหาคมถึงวันที่3กันยายนนี้นะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถทุกรุ่นของ ซูซูกิสามารถเข้ามาชมงานได้เลยหรือว่าโทรติดต่อมาที่เบอร์โทร0969 09667505 3 3วันนี้ตื่นเช้าเพื่อมางานสมองไม่ค่อยทำงานอ่ะวันนี้เซลสายชนจะพามาชมเซเรโอคันนี้นะคะกับสีพลิสสวยมากๆเลยพร้อมชุดแต่งรอบคันนี้นะคะรถสีนี้เราสามารถ ทำให้ได้เลยตัวเดิมๆของเซเลริคันนี้คือสีขาวรุ่นนี้เป็นตัว GL นะคะราคา410,600 0บาทเพิ่มค่าสีขาว3,000จะเป็น419,000บาทนะคะมาพร้อมสีพิเศษตัวนี้เลยพร้อมชุดแต่งรอบคันล้อแม็กขอบ15นะคะตัวนี้เป็นยางเดิมยางบิสตนตัวเดิมเลยนะคะ เป็นยางเดิมเราสามารถเปลี่ยนเป็นลายไหนก็ได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการอยากได้แบบไหนแคปรูปมาเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้แบบเต็มๆพร้อมชุดแต่งรอบคันเห็นไหมคะชุดแต่งเขาสวยมากเลยคราวนี้อยากได้ชุดแต่งแบบไหนจัดมาได้เลยชุดแต่งตัวนี้จะไม่มีซุ้มล้อนะคะอันนี้ไม่มีซุ้มร้อนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเซลล์ใส่ชนจัดให้ชุดพิเศษไปเลยนะคะพร้อมสปอยเลอร์หลังสวยงามที่เดียว,ว,วอันนี้นนเป็นสปอยเลอร์แบบ ตัวพิเศษนะคะอ่าเป็นพิเศษสามารถวางแก้วกาแฟได้เลยวางแก้วกาแฟได้เลยอ่ากับวยจคอนโซลชิ้นหลังนะคะตัวนี้เป็นไฟเป็นไฟหลอกเนาะอ่าเราก็จะเห็นว่ามันเป็นไฟแบบนี้หลอกกเรามานะคะเป็นเรื่องธรรมดาอ่าเรามาดูภายในกันเลยค่ะว่าเขาแต่งเติมมาไหกันมาบ้างอ่าตัวนี้เปลี่ยนเบาะหนังนะคะอ่า เปลี่ยนเป็นบอหนังสีดำตัดด้วยสีขาวเย็บด้วยด้ายสีดำนะคะเป็นลายเป็นตารางนะคะตัวนี้อ่าก็แนะนำเนาะอยากได้แบบไหนก็สามารถจัดมาได้เลยแบบว่าตัดได้ลงตัวสวยงามทีเดียวค่ะพร้อมกับทั้งด้านข้างเลยนะคะบุกข้างเราก็ทำการเปลี่ยนให้เหมือนกันเนาะอ่าอันนี้ จอก็ยังเป็นจอเป็นระบบวิทยุเดิมๆนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะถ้าหากลูกค้าอยากได้เป็นเปลี่ยนเป็นจอก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์โทร0 9 6 6 7 5 0 5 3 3น์าะคะเซลสายชนอยู่ที่งานทุกวันสามารถเข้ามาทักทายเข้ามาหาสายชนได้เลย ในงานนี้เราจัดโปรพิเศษส,สำหรับรถคันนี้เริ่มต้นดาวที่1 9 9 9 9บาทผ่อนเพียง6,250บาท6,250บาท84งวดหรือคุณลูกค้าถ้ามีงบดาวเพิ่มขึ้นก็สามารถดาวเริ่มต้นที่10%ได้เลยนะคะพอน6ต้นต้นๆเท่านั้นรถรุ่นนี้ อย่างที่เราเห็นเป็นคลิปไวรัเลเลยซึ่งใครๆก็ใช้ระดับไหนก็ใช้สำหรับรถรุ่นนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งสำหรับเซเลริโอนะคะเราจะพาไปดูอรอบๆงานอันนี้เป็น s w i ฟ GL จีแอลนะคะสวิฟ w i จีแอลเเดี๋ยวเราจะพามาดูเซเลริโอ คันนี้เป็นรุ่น GL Up นะคะราคา432,000บาท่ามีชุดแต่งรอบคันนะคะชุดแต่งสีดำตัดด้วยสีเงินนะคะอะเป็นชิ้นคอนโซลหน้าพร้อมด้วยล้อตัวนี้จะเป็นล้อล้อกระทะนะคะเป็นล้อเดิมๆเป็นล้อเดิมเแล้วก็กันชนข้างอ่คอนโซลด้านข้าง หูกระจกเป็นสีดำตัว GL up หูกระจกจะเป็นสีดำพร้อมด้วยสติกเกอร์ด้านข้างที่มีมีมาให้ถึงจะมีไม่มากแต่เราก็มีนะคะพร้อมกับคิวคนันคอนจะเปิดตั้งแต่วันด้านหลังนะคะอาจจะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ก็เป็นลิสีแดงค่ะพร้อมด้วยสปอยเลอร์ ตัวนี้เรามีสปอยเลอร์ให้นะคะสปอยเลอร์ภายในภายในก็ยังเดิมเดิมเนาะก็ยังเป็นเบาะผ่าเดิมเดิมอยู่นะคะถ้าหากลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็สามารถทักมาหาได้เลยว่าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังอยากได้เบาะหนังสีอะไรก็แจ้งมาได้เลยเซลสายชนยินดี ทำให้ตามความต้องการนะคะสําหรับรถรุ่นนี้เซลลิโอ GL up ดาวเริ่มต้นเพียง1 9 9 9 9บาทนะคะหรือ10%นั่นเองสามารถทักมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร096 6เอ่ยนะคะผ่อนเพียง6,000ต้นต้นเท่านั้นเองรถเซลลิโอคุ้มค่าประหยัด อึดถึกทนอันนี้ฉายาเลยค่ะอึดถึกทนสวยและคุ้มค่าสบายกระเป๋าค่ะผ่อนเดือนละ6,000กว่าบาทลูกค้าเงินเดือน12,000ก็สามารถออกรถรุ่นนี้ได้เลยวันนี้เราอยู่ที่งาน Big Motor s a l เที่ไบเทคบางนาถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้อยากจะเข้างานโทรมาหาเลยนะคะที่ เบอร์โทร096 675 0533พูดบ่อยๆจะได้จำได้นะคะหรือลูกค้าสามารถไปติดตามในช่อง YouTube ของเซลล์สายชนได้เลยที่ s u z u k i APY s u z u k i 57หรือเซลล์สายชนนะคะ,ะวันนี้เราจะพาเดินชมรอบๆสักนิดนึงนะคะว่าในงานนี้มีรถอะไรมาบ้างนะคะเราไปดูกันค่ะ,อ,ะอันนี้รถ สว i บนะคะรุ่น GL กับสีพิเศษนะคะกับการแล็บสติกเกอร์สีพิเศษออันนี้อยากได้แบบนี้ก็ได้นะคะเซลสายชนจัดให้พร้อมด้วย e อริก้าไฮบสีขาวะคะ่ะอันนี้สีขาวพร้อมด้วยส w i บอ่าบนเวทีนะคะสว i บ GL Nex สีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้ราคา582,000บาทนะคะตัวนีคตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยอันนี้ก็อีกคันหนึ่งสำหรับ XL7 รถ7ที่นั่งของเรานะคะตัวนี้ราคา824,000บาทเพราะว่าเขาเป็นทูโทนหลังคาดำนะคะอ้าวคันนี้เป็นสีที่แบบทำสีมาได้สวยทีเดียว สีทับทิมอ่ะสีเหมือนเหมือนปีกนกทับปีกทับทิมอ่ะสวยมากเลยนะคะถ้าอยากได้แบบนี้เพิ่มเงินทําได้ค่ะอันนี้เพิ่มเงินทําได้เราทําให้นะคะเ,เพิ่มตังค์นิดนึงค่ะพร้อมด้วยนี่เลยงานกับเอริก้าไฮบิดของเราตัวนี้ค่ะแต่งครบอันนี้แต่งครบ ใส่แหลกหลังคาด้วยเปลี่ยนล้อด้วยนะคะใส่ชุดแต่งของแท้จากมอเตอร์เลยอืมสวยงามค่ะสวยงามอ่ะเราก็พาชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันที่งานนะคะถ้าเดินเข้ามาก็แวะเข้ามาทักเซลสายชนได้นะคะที่บูธซูซูกินะคะบูธซูซูกิของเราเข้าตรงประตู103เจอเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เซลสายชนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย